รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต มีบางคนชอบคิดและชอบพูดว่าตนเกิดมาไม่ดี ฐานะก็ไม่ดี ชาติตระกูลก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องทำดีอย่างคนอื่นเขา ถึงจะทำดีเพียงไร ก็จะดีทัดเทียมเขาไม่ได้ ลำบากทำความดีเปล่าๆ เพราะความดีทำยาก สู้ทำตามใจชอบดีกว่า อยากทำอะไรก็ทำ ดีชั่วไม่จำเป็นต้องคำนึง เพราะถึงอย่างไร ตนก็จะเปลี่ยนสภาพของตนไม่ได้อยู่วันยังค่ำ พูดเช่นนี้ คิดเช่นนี้แล้วก็เชื่อว่า ตนคิดถูก พูดถูก แล้วก็เลยทำไปตามที่ว่า ผลก็คือ ไม่มีโอกาสได้ทำความดี อย่างรู้ว่าเป็นความดี ถ้าเป็นการทำความดีบ้าง ก็จะเป็นไปโดยบังเอิญเท่านั้น เช่นนี้ไม่ถูกต้องเลย คนดีไม่ใช่คนที่เกิดมามีฐานะดี หรือชาติตระกูลดี แต่ไม่ทำดี คนดีคือคนที่ทำดีเท่านั้น ไม่ว่าจะเกิดมามีฐานะอย่างไร ชาติตระกูลอย่างไร ถ้าทำดีแล้วนั่นแหละเป็นคนดี ถ้าทำไม่ดีแล้ว เป็นคนไม่ดี ดังนั้นจะตัดสินตัวเองว่าไม่ควรทำความดีเพราะเกิดมาในตระกูลต่ำ ฐานะยากจน จึงเป็นการผิดอย่างยิ่ง ต้องเปลี่ยนความเข้าใจเสีย เลิกความคิดที่เกะกะเกเรต่อตนเอง และทำลายความดีของตนเองเสีย การที่คิดว่าทำดียาก สู้ทำไม่ดีไม่ได้ เพราะทำได้ง่ายกว่า อันนี้ไม่ถูก คนดีทำดีง่ายกว่าทำไม่ดี คนชั่วเท่านั้นที่รู้สึกว่าทำชั่วง่ายกว่าทำดี ควรตั้งปัญหาถามตนเอง ว่าต้องการเป็นคนดีหรือคนชั่ว และต้องตอบปัญหานี้อย่างจริงใจ ไม่ใช่อย่างประชดชีวิต เช่นที่ชอบทำกันเป็นอันมาก เมื่อต้องประสบความเดือดร้อน หรือความไม่เทียมหน้าเพื่อนฝูงพี่น้อง เมื่อเกิดมาเป็นคนแล้ว เป็นผู้มีบุญทุกคน ควรรักษาบุญนั้นไว้ และเพิ่มพูนให้ยิ่งขึ้น อย่าทำลายเสีย คนที่ทำไม่ดีมากๆ มักจะมีผู้กล่าวถึงว่ายังกับไม่ใช่คน ทำนองเดียวกับคนที่ทำดีมากๆ ก็มักจะมีการกล่าวถึงว่ายังกับไม่ใช่คน แต่ความหมายของทั้งสองนี้แตกต่างกัน ไม่ใช่คนอย่างแรก หมายถึงเลวร้ายไปกว่าคน อาจหมายถึงสัตว์บางชนิด ไม่ใช่คนอย่างหลัง หมายถึงวิเศษเกินคน อาจหมายถึงพรหมเทพทีเดียว ไหนๆก็เกิดเป็นคนแล้ว อย่าให้ถูกกล่าวถึงในทำนองแรกเลย แต่ทำให้ถูกกล่าวขานถึงในทำนองหลังดีกว่า หน้าที่อย่างหนึ่งของคน คือความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ หน้าที่นี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะอาจนำให้ทำความดีได้ทุกอย่าง มีกตัญญูกตเวทีต่อชาติ ก็อาจนำให้เข้มแข็ง เอาชนะใจตนเองได้ ไม่เห็นแก่สินจ้างรางวัล ผลตอบแทน แม้มากมายเพียงไร หากจะเป็นการทำให้ชาติเสียหาย ผู้ทรยศคดโกงทั้งนั้น ไม่ว่ามากน้อย นับว่าเป็นผู้ไม่มีกตัญญูกตเวที ไม่ว่าต่อใครทั้งสิ้น ต่อมารดาบิดาก็ไม่มี เพราะลูกที่ได้ชื่อว่า เป็นคนทรยศคดโกง ย่อมเป็นความเสื่อมเสียอับอายของพ่อแม่วงศกุล ผู้ที่ทำความอับอายเสียหายให้แม่พ่อวงศกุล ยิ่งมากเพียงไร ก็ยิ่งแสดงความไม่กตัญญูกตเวทีต่อแม่พ่อมากเพียงนั้น
สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมรายการแผ่นดินธรรมครับ รายการของเรานั้นบันทึกรายการอยู่ณอาคารธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 บริเวณด้านหน้า wat praram9 กาญจนาภิเษกครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาแถวถนนพระราม 9 แถวแยกเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ ก็ขอเชิญท่านได้แวะมา ดูตารางปฏิบัติธรรมของเรามีทั้งหลักสูตรระยะสั้น มาเช้าเย็นกลับแค่วันเดียว หลักสูตรระยะกลาง 3 วัน 2 คืน 5 วันและระยะยาวคือ 7 วันครับ มีหลายรูปแบบด้วยกันรวมถึงมีการ รับบรรพชาอุปสมบทนะครับ เรามีโครงการสามเณรรากแก้วศาสนทายาทครับ บุตรหลานท่านที่ปิดเทอมในช่วง เดือนธันวานี้นะครับ ใครที่เรียนในภาคนานาชาติตอนนี้ก็เปิดรับสมัครอยู่ แล้วก็มีคนสนใจติดต่อสมัครเข้ามาแล้วครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ผ่านทางรายการของเราได้เลยครับ ทางช่องทาง Facebook แผ่นมือที่แผ่นดินธรรมครับวันนี้ครับเราได้รับความเมตตาเช่นเคยครับจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีนะครับ ท่านผู้ช่วยเจ้าวาด wat praram9 กาญจนาภิเษกท่านจะได้เมตตามา ให้ข้อธรรมมาขยายความมาอธิบาย ในหัวข้อของอโทสะครับกราบนมัสการท่านเจ้าคุณครับ โทสะเนี่ยก็คือความโกรธความโมโหใช่ไหมครับท่านเจ้าคุณ ทุกคนก็รู้ว่าโกรธไม่ดีโมโหไม่ดีทำให้เราเสียสุขภาพจิตทำให้เราควบคุมตัวเองไม่ได้ ทำให้คนที่อยู่รอบๆเราเนี่ยเป็นทุกข์นะครับ
ใช่
แต่มันอดไม่ได้ครับท่านเจ้าคุณครับคือรู้ว่าไม่ดีครับใครก็รู้แต่มันอดไม่ได้ครับมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของ
<laughs> อ่า
ชีวิตไปแล้วต้องทำยังไงดีครับถึงจะจัดการกับ ตัวนี้ได้ครับ
ถ้าใคร ถ้าใครอยากรู้ว่าความโกรธเป็นยังไงเนี่ย ให้ดู น้ำที่เดือด
ครับ
บ่อโคลนที่เดือดเคยเห็นไหม
ครับที่มันเป็นอะไรภูเขาไฟอยู่ข้างล่าง
ภูเขาไฟมันเดือดปุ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 ด
ที่มาปุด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 ขึ้นมาครับครับ
ปล่องภูเขาไฟนะ
ครับข้างบนเป็นโคลนปิดอยู่ครับ
ที่เราไปเห็นเนี่ยโอ้โห ที่มันแดง
ครับ
ภาษาพระ ในพระไตรปิฎกเนี่ย เราจะได้ยินคำว่ามีนรก
ครับ
แล้วคนโบราณก็เอานรกนั้นมาเปรียบ
ครับ
หม้อนรก
อืม
<laughs> หม้อน้ำที่เดือดเดือดกระทะทองแดงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
คนปัจจุบันนี้ก็ เปรียบเทียบให้เห็นว่า ความเดือดดาลของอารมณ์เนี่ยเหมือนกับความเดือดของน้ำหรือทองแดงถ้าเราไปเททองหล่อพระนะ
อืมครับ ครับ
เราจะเห็นว่าโอ้โหเขาต้มทองแดงนะ ทองเหลืองนะ
โหร้อนมากๆครับ
แดงร้อนเวลามันเทลงไปไง
โอ้โห ครับเทนี่เป็นแสงไฟลุกขึ้นมาเลยนะครับไม่ใช่แค่ควันนะครับไฟเนี่ยลุกขึ้นมาเลย
โอ้โห ถ้ามันกระโดดไป
ครับ
กระเด็นไปถึงใครสักคนหนึ่งนะ
ครับผมว่าเนื้อหายไปเลยครับมันร้อนมาก
<laughs> ใช่
คนเทนี่ต้องแบบปิดหมดเลยนะครับปิดหน้าเหลือแต่ตานะฮะต้องใส่แว่น
ใช่ อ่า
แล้วก็ต้องใส่ถุงมือนะเพราะมันร้อนมากครับครับ
อ่า
คือคิดว่าใครที่เห็นภาพนั้นแล้วก็คงจะนึกออกว่าเวลาโกรธแล้วมันเดือดแล้วมันร้อนยังไงนะครับ
ใช่
แต่ใครยังไม่เคยเห็นภาพนั้นก็อาจจะต้องดูหนังที่มีภูเขาไฟระเบิดไอ้ปล่องตรงนั้นนะครับไหลไปที่ไหนนี่ไฟลุกเลยนะฮะ
อ่า ใช่ฮะ ลุกเลยลาวา
ต้นไม้ตายหมดสัตว์เสร็จไม่เหลือพื้นดินยังไม่เหลือเลยนะครับ
อ่า อ่า พวกความร้อน ที่บวกกับ ความหายนะ
ครับ
ที่มันเกิดจากความร้อนเนี่ยนะ ร้อน อากาศที่ร้อน อากาศที่ร้อน ก็หายนะนะ
ครับ
น้ำที่ร้อน ลาวาที่มันไหลออกมา ไหลท่วมไปที่ไหนนะก็ไหม้หมดเลยนะ
ครับ
หรือไฟป่าเผาภูเขาทั้งลูก ไหม้หมดเลยไหม้หมดเลย
ครับ
ถ้าเราเห็นโทษของสิ่งที่มันเป็นความร้อนนะ
ครับ
แล้วก็เราจะเข้าใจดีว่าตอนที่เราโกรธ อารมณ์เราจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ครับครับ
ปล่องภูเขาไฟระเบิดปุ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 ดฉันใด ใจที่มันร้อนด้วยความโกรธเนี่ย ก็มีลักษณะอย่างเดียวกันฆ่าคนตายก็ได้นะ
โอ้ทำอะไรก็ได้หมดเลยครับนั้น
ได้หมดเลย แล้วเสี้ยววินาทีทั้งหมด
ครับครับ
ขับรถก็เสีย
ขับรถก็เสียไปชนเขาทรัพย์สินเราก็เสีย
ชน ใช่ฮะถ้ามีอาวุธในมือ
ไป ยิงเขาอีกนะครับติดคุกติดตาราง
เขา ไม่ใช่ตายไม่ใช่ตาย คนเดียวอาจจะตัวเองตายไปด้วย
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น
เหมือนตอนนั้นที่มีเหตุการณ์ที่โคราช
อ่า
ในเมือง อันนั้นถือว่าได้เป็นโทสะเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ไหมครับนะครับเขา
เอาโทสะ อืม
รู้สึกจะมีเรื่องบันดาลโทสะจาก กับผู้บังคับบัญชาก่อนใช่ไหมครับ
ผู้บังคับบัญชาที่เอารัดเอาเปรียบไม่เป็นธรรม
ครับแล้วก็ ครับเลยต้องการที่จะ
แก้แค้นแสดง
แสดงออกอา ใช่ครับ
ก็โกรธด้วยเกลียดด้วย
ครับ
เครียดแค้นโอ้โหมันมาหมดเลยนะ
ครับหลายอย่าง
โทสะนี่มันจะบวกไปด้วย โกรธเกลียดมันจะมาด้วยโกรธเสร็จแล้วก็เกลียด
ครับ อืม
เกลียดก็เครียดแค้นชิงชัง
อืม
อาฆาตแก้แค้น
อืมครับ
โอ้ยมันมาหมดเลย
แต่อันนั้นที่เห็นว่าเสียหายมากคือมันไม่ใช่แค่ โกรธเกลียดแล้วก็ เครียดแค้นแค่คนที่อยู่ด้านหน้า
อื
ไม่ใช่แค่
ม
ผู้บังคับบัญชาอย่างเดียวนะครับโอ้โฮอันนั้นพอเหมือนกับ
อืม
มันเดือดแล้วมันลามอะครับ
ใช่
แล้วมันเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่อืม
ใช่ไหมครับโอ้โฮคนที่เกี่ยวข้องเข้าไปในวัดยังไปยิงเลยนะครับมีพระเจ้าหลบกันทัน
ใช่
ในวัดก็ไปยิงนะครับ
<laughs> อ่า
เข้าไป บนถนนก็ไปยิงใช่ไหมครับ
คือตามหา
โอ้ ครับ
เจ้าทุกข์ใช่ไหมล่ะ
ครับ
บอกว่าเขาบอกว่าไปวัดก็ตามไปวัด
ครับ
เขาบอกว่าตามไปห้างก็ตามไปห้าง
ครับแล้วเจอใครยิงหมดเลยเข้าไปในห้างเจอคนไม่รู้เรื่องก็ยิงอีกนะครับโอ
อืม อ่า อันนั้นหน้ามืดแล้ว
้ ครับไม่รู้เรื่องควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว
อืม โทสะนี่ทำให้หน้ามืดแล้ว
ครับน่ากลัวมากไม่รู้เลยว่าคนนั้นเป็นใครอะไรยังไง
น่ากลัวมาก
ควบคุมตัวเองไม่อยู่นะครับสุดท้าย คนจำนวนมากต้องมาสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
ใช่
โดยคนคนเดียวที่
ใช่
มีเขาเรียกว่าไฟลุกขึ้น ในจิตใจใช่ไหมครับ
อืมอืม
นั้นเราเห็นตัวอย่างตรงนี้แล้วเราต้องศึกษาและต้องเรียนรู้ให้ดีนะครับ
โอ้สติ
ครับ
สติตัวนี้สำคัญมากต้องเอาความเย็น
ครับ
ถ้าใคร มีอารมณ์ร้อนเนี่ยนะจะแก้ไขยังไง
ครับ
นี่แหละ จุดมันสำคัญอยู่ตรงนี้
ครับ
จะแก้ไขยังไงถึงจะทำให้คน เย็นลง
ครับ
ท่านก็บอกว่า นับ1 ถึง 100นะ นับไปเถอะ
<chuckles>
<laughs> นับไปเถอะ หรือบางทีก็ ต้องแก้ไขด้วย ให้เขาทำอะไรช้า
อืมครับเพราะร้อนมันอยากทำเร็วๆนะครับ
ๆเร็ว
อย่างเห็นเลยคนนั้นขับรถเร็วยิงเร็ววิ่งทำอะไรเร็วหมดเลย
ๆอ่า เพราะว่าพวกนี้จะต้องเอาชนะแล้วก็
คือตามใจ ครับ
ให้รู้จักแพ้เป็น
อืมครับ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 
บางทีเนี่ย แพ้ทำอะไรก็ตามให้ยอมรับว่าแพ้ได้ไม่เห็นเป็นไร
ครับ อย่างนี้การเล่นกีฬาช่วยได้นะครับเพราะกีฬาเนี่ยจะมีบางช่วงต้องเร็วบางช่วงต้องรอบางช่วงต้องช้าใช่ไหมครับ
ช่วยได้ อืม อ่าใช่ใช่
เหมือนผมมอง
ชัดเจนเลย
ครับกีฬาในนี้ชัดเจนมากคือสนุกเกอร์ครับโอ้โฮอดทนนะครับ
อ่า อดทนมาก
ต้องรอให้ไอ้นั่นไปแทงก่อนนะครับอันนี้ก็นั่งรอเมื่อไหร่มันจะพลาดเราถึงได้กลับลงไปครับต้องอดทนมากจะมีอารมณ์ขึ้นไป
อ่า ใช่ ถ้าไอ้นั่นล้มกระดานก็จบนะ
<chuckles> จบเลย ใช่ไหมครับนั่งคนนี้บางคนแทงเก่งๆไม้เดียวเนี่ยเขาบอก
<laughs>
Century Break คือถึงเป็นร้อยเนี่ยไอ้นั่นก็นั่งอยู่นะครับไม่ได้ลุกไปแทงเลยแพ้ก็ต้องยอมรับ
อืม กัดฟันไป
กัดฟันไปลุกไปถีบโต๊ะไม่ได้ ไปล้มกวาดโต๊ะอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับต้องทนทนอ้าวเริ่มใหม่เอาเริ่มใหม่เอาต้องใช้สมาธิเอาแทงอย่าให้พลาด
<laughs> อืม
แล้วก็พลาดก็ต้องกลับมานั่งมารออีก
มียั่วยุด้วยนะ
ครับ <chuckles> ใช่บางทีมียั่วยุคือ
<laughs> แทงยั่วยุ
ไปวางสนุกไงครับ
อืม
คือรู้แล้วว่าเอ้ยถ้าแทงต่อไปแล้วเขา
ตองเฉียดชอยอ่ะ
ใช่แทงต่อไปแล้วเขาดูแล้วไม่เป็นผลดีกับเขา
อืม
ก็รู้ว่ายากก็ไม่แทงให้ลงแต่เอาไปหลบไว้ข้างหลังแทนไปวางสนุกไอ้นี่มาแทนที่จะแทงได้ก็ต้องไปแก้แก้ไม่ได้ก็โดนลบอีกใช่ไหมครับโอ้กลายเป็นเสียอีกเนี่ยก็ยั่วยุ
อืม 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 อืมล้มกระดาน
ครับยั่วยุ
อืม
ออกไปต้องไปหาทางฝ่าทางตัน
เพราะฉะนั้นขาโต๊ะจึงใหญ่ไง
ครับใช่ไหมครับอันนี้ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีนะครับไม่งั้นยุ่งเลยนะครับโอ้โหยุ่งเลยนั้นสนุกเกอร์เนี่ยผมว่าเป็นอันหนึ่งที่
ป้องกันโมโห อืม อืม
เป็นตัวอย่างที่ดีใครที่โกรธนะครับโมโหผมว่าเล่นไม่ได้กีฬานี้เล่นไม่ได้
ใช่ โอ้โหยั่วยุมาก
ครับ
เคยถามเขาว่าทำไมขา
<laughs>
สนุกเกอร์เนี่ยก็ลูกมันเล็กๆมันไม่มีน้ำหนักอะไรทำไมขาใหญ่ขนาดนี้ก็บอกอ๋อป้องกัน
ครับไม่น่าหนักอะไรขนาดนั้นครับ <laughs> เดี๋ยวล้มโต๊ะแล้ว
<laughs> ล้มโต๊ะ
ฉะนั้นคนที่โกรธเนี่ยผมว่าจริงๆไปเล่นสนุกเกอร์ดีนะครับ
เออ
ต้องใช้สมาธินะฮะต้องจดไม้ต้องคอยมองคอยเล็งมุมไหนเหลี่ยมไหนนะฮะแล้วต้องมีการผัดมารอผัดมาลุก
ใช่ อืม
มานั่งแทงอันนี้ผมว่าช่วยได้นะอันนึงที่เป็นการเล่นกีฬาอันนึงก็คือผมคิดว่าอันนี้ช่วยได้แน่นอนแหละคือการทำช้าๆเช่นการเดินจงกรม
ใช่ อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้เอาเป้าหมายว่าจะถึงแต่ให้กำหนด
ครับ อิริยาบถ
อิริยาบถช้าๆ
ครับ ครับ
มีคนหนึ่งเขาทำดีมากเลยนะ
ครับ
โบ๊ทเคยเห็นเขาฝึกไหม เขาจะให้ต้มน้ำ
ครับ
ต้มน้ำเสร็จแล้วเนี่ยกดเลยนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เตรียมอะไรต่างๆไว้แล้วก็มีคนมาเข้าแถว
ครับ
รอชงชา
ครับ
รอดื่มชาเป็นแถวเลยนะแล้วก็ต้มน้ำ
ครับ อืม
ให้นี่จับด้วย
โอ้
จับกาน้ำ
ครับ
ไอ้นั่น ก็จะเอา
ครับ
เร็วๆนะครับเร็วๆนะครับไอ้
ครับ
<laughs> นี่ก็น้ำมันอันนี้ก็จะไปเร่งน้ำไม่ได้เนี่ยไฟมันมีแค่นี้
ครับ ครับ
มันก็อยู่นั่นแหละ ระหว่างที่ถูกจี้ ว่าเร็วๆหน่อยครับกับระหว่างที่ รอน้ำให้มันเดือดนะโหมันสุดยอดแห่งความ ทรมานมากเขาบอก
ครับครับ
แต่ต้องฝึกใจเย็นๆใจเย็นๆอันนั้นก็ต้องฝึกใจเย็นๆใจเย็นๆหมดเลยนะ
อืม ครับ
ทุกอย่างใจเย็นๆหมด
ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันมีขั้นตอนหลายอย่าง
อืม
ในการที่จะฝึกบางคนก็ฝึกเดิน เดินด้วยไม้อันนี้สมาธิและฝึก ความช้าเช่น เคยเห็นเขาไต่ลวดหน้าผาไหม
อาเคยครับเคยครับ
โหนี่ สุดยอดของความเย็นของใจนะ
ครับ ครับ
นิ่งสงบไม่มีคำว่า ไปคิดเรื่องโกรธใครไม่ได้เด็ดขาดระหว่างนั้นนะ
อืม ครับ
สติออกนี่ขาหลุดเลยนะ
อื
ตกเลย
มครับครับ
แค่มี ลวดเส้นหนึ่งแล้วก็ไม้พยุงตัว
เส้นหนึ่งแล้วมีไม้ไว้เขาเรียกว่า
เหล็กพยุงตัว
คอยปรับสมดุล
ปรับสมดุล
<laughs> เอียงทางนี้ก็เอียงไม้ช่วยไงโอ้โห
ลมวืบมานี่ก็ไปแล้วนะ
ฮะ <laughs> ครับ อันนั้นต้องใจต้องเย็นมาก
โอ้โห
คือฟืดฟัดไม่ได้เลยนะครับฟืดฟัดนิดเดียวนี้ก็คือไปเลย
ไม่ได้ สมมติว่ามีคนด่านะ
ครับ
จะหันมาด่ากลับนี่
<laughs> ไม่ได้ต้อง
กลับมาด่าตอบนี่นะ
ทนนะฮะใจต้องทนต้องนิ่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 งกันตลอด
ใช่
ครับครับอันนี้น่าจะช่วยเปลี่ยนเขาเรียกว่าพฤติกรรมทางจิตใจได้เลยนะครับ
อันนี้ โอ้โหแน่นอน
ครับที่คนโกรธมันจะเรียกว่าหุนหันพลันแล่นครับปึ๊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 บอันนี้ไม่ได้ครับต้อง
ใช่ฮะ ไม่ได้
ต้องอดทนอดกลั้นแล้วค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันน่าจะมีเขาเรียกว่าตัวยับยั้งค่อนข้างมากในจิตใจนะครับแล้วก็ต้องมีสมาธิมีสติให้ดี
ใช่ฮะ ยับยั้ง ใช่ฮะ
ไม่วอกแวก
โทษของความโกรธ แล้วก็ประโยชน์ของความไม่โกรธและวิธีที่จะทำไม่ให้ไม่โกรธ
ครับ
อันนี้มันจะมีอยู่3ขั้นตอน
ครับ
ความโกรธนี่เรารู้แล้วว่ามันไม่ดีความไม่โกรธเนี่ยนะเราก็รู้ว่ามันดี
ครับ
เราก็รู้ว่าโทษของมันเป็นยังไงประโยชน์ของมันเป็นอย่างไร สำคัญที่สุดก็คือว่าวิธีที่จะไม่ให้เกิด ความโกรธหรือว่ายับยั้งถ้าโกรธแล้วยับยั้งได้
ครับ
ถ้าโกรธแล้วยับยั้งได้ อันนี้คือเทคนิค
อืม
ที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะเป็นเทคนิคมี108,000อย่างเยอะแยะมากมายที่เราจะมันเหมือนชกมวยนี่แหละทำยังไงถึงจะให้เจ็บน้อยที่สุด
ครับ อืม
ไม่เจ็บไม่มี
ครับ
การที่เราไปโต้เถียงกับใคร อย่างน้อยก็เจ็บใจ
ครับ
คำพูดเจ็บใจนะ
อืม
เพราะฉะนั้นสังคมบ้านเราเป็นสังคมที่ อยู่ระหว่างการต่อสู้กันทางความคิด
ครับ
การใช้วาจา พูดจากัน ด้วยโทสะก็ดี หรืออาจจะไม่ได้พูดด้วยโทสะแต่ด้วยวาทกรรมก็ดี
ครับ ครับ
ก่อให้เกิดความเจ็บ โทสะคือไฟมันเดือด ผู้ฟังก็เดือด ตัวผู้ถูกด่าอาจจะไม่เดือดแต่คนรอบข้างที่รักผู้ถูกด่า ก็อาจจะเดือดแทน
ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้เราฝึกความอดทน
อืม ครับ
ฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงใช้คำว่าขันติ
ครับ
ปรมังตะโปตีติขา แปลว่าความอดทน ความอดทนเนี่ยเป็นสุดยอดของธรรมะทั้งหลายทั้งปวง
ครับ
ความอดทนก็ดี ความอดกลั้นก็ดีเป็นสุดยอด
ครับ
เป็นสุดยอดของธรรมะ
ครับ
ไม่มีธรรมะอะไรที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วถ้าอดทนได้
ความอดทน
ความโกรธก็น้อยความโกรธน้อย
ครับ
ก็ความผิดพลาดก็น้อย
อืม
หายนะก็ไม่มี
ครับ
สังเกตไหมว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นมาจากความรัก สร้างขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นมาจากความรักทั้งหมดนะ
อืม
แต่เวลาทำลายเนี่ย ทำลายจากความโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทเช่นเราสร้างครอบครัว
ครับสร้างจากความรัก
เราแต่งงานกันเรามีลูกมีบ้านปรากฏว่า ปรากฏว่าอีกไม่นานโกรธกัน
ครับ
เป็นยังไง โกรธกันครอบครัวแตก
อืม
มีคนคนหนึ่งนะ มั่นกันไว้แล้วกำหนดวันแต่งงานก็เริ่มสร้างบ้าน
ครับ
นะอีก2 ปีเราจะแต่งงานกันนะ
อืม
เสร็จแล้วก็ ไปซื้อบ้านออกเงินคนละครึ่งพ่อแม่ออกให้คนละครึ่ง
ครับ อืม
<laughs> สร้างบ้านก็จะเสร็จแล้ว
ครับ
ทะเลาะกัน
โอ้
อ้าวแล้วบ้านทำไงอ่ะ
แบ่งไงดีล่ะครับเนี่ย
<laughs> แบ่งยังไงดีล่ะ
คนละชั้นนะได้ไหมครับ
คนละชั้นก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้
อืมผ่าครึ่ง
ในที่สุด
ขายฮะ
ก็ต้องขายให้คนอื่น
แบ่งเงินได้เงินนี่แบ่งได้
แบ่งเงินได้อย่างนี้เป็นต้น
ครับครับ <chuckles>
<laughs> นี่แค่ตัวอย่างง่ายๆนะว่าความโกรธเนี่ยมันทำลายคนขนาดไหน
อืม ครับ
ความใจเย็นเนี่ยมันสร้าง มิตรภาพ มันสร้างอนาคตให้คนได้นะ
ครับ
มันสร้างได้มากๆเลย
ครับ
มันเป็นเหมือนกับความโกรธเหมือนกับเราเอาน้ำร้อนราดลงโคนต้นไม้
ครับ
รดทุกวันเลยนะ
ครับ
เอาน้ำร้อนรดทุกวัน
ครับ
ความไม่โกรธเนี่ยเหมือนกับเอาน้ำเย็นรดโคนต้นไม้ทุกวันทุกวันถามว่าต้นไหน
ครับ ครับ
ต้นไหนโตต้นไหนตาย
ครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนใครที่เจอของร้อนก็ต้องไปแน่นะครับอยู่ไม่ได้ใครที่เจอของเย็นก็จะอยู่ได้นะครับ
แน่นอน ไปแน่ ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นโอ้ฟังดูแล้ว โกรธนี่ก็เหมือนเอาน้ำร้อนรดใจเราทุกวันนะฮะ
ใช่
มันก็อยู่ได้ไม่นานมากๆก็สะสมเป็นมะเร็งในใจอีกนะครับ
มะเร็งในใจ
มะเร็งในใจเสร็จก็สารเคมีหลั่งผิดเพี้ยนฮอร์โมนผิดเพี้ยนก็ออกมะเร็งในกายอีกโอ้ไม่คุ้มเลยฟังดูแล้วนะครับ
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
มีแต่เสียกับเสียนะครับแต่ถ้าเผื่อเอาน้ำเย็นลดเหมือนให้วิตามินที่ชุ่มฉ่ำเหมือนให้ปุ๋ย
ใช่
ให้ของดีกับจิตใจจิตใจก็เบิกบานพองโตร่างกายก็
ใช่ อืม
ระบบต่างๆต่อมต่างๆฮอร์โมนต่างๆก็หลั่งแต่สารสุขออกมาใช่ไหมครับสารทุกข์สารเครียดก็ไม่มี
อืม อืม
ก็ทำให้เรานั้นมีความสุขอยู่ได้อย่างเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็น
ใช่ ใช่ฮะ
เรื่องที่สำคัญเราต้องฉลาดเลือกนะครับว่าจะเอาน้ำร้อนใส่หรือจะเอาน้ำเย็นใส่ในจิตใจของเราครับแหมท่านผู้ชมฟังดูแล้วเหมือนง่ายนะฮะแต่ต้องฝึกนะครับใครที่ฝึกไม่ได้ก็เนี่ยแหละฮะ
สำคัญมาก ใช่ ใช่ฮะ
สวดมนต์น่าช่วยได้นะครับนั่งสมาธินะครับเดินจงกรมนี่ช่วยได้แน่นอน
อืม
อิริยาบถเหล่านี้เป็นอิริยาบถที่ช้าสวนทางกับความโกรธนะครับเล่นกีฬาก็ได้นะครับท่าน อย่างที่บอกลองแทงสนุกเกอร์ดูนะครับอันนี้มันต้องทนมันต้องรอนะครับมันต้องมีผัดแพ้ผัดชนะนี่ที่คุณบอกคนโกรธเนี่ยคือมันรอไม่ได้ครับมันต้องชนะอย่างเดียว
<laughs> อ่า มันล้มโต๊ะไม่ได้
<laughs> ล้มโต๊ะไม่ได้
เพราะขามันใหญ่
ครับใช่นี่ต้องรอรอรอไม่ได้กลับไปฝึกเดี๋ยวมาแทงใหม่ครั้งหน้าเนี่ยมันต้องฝึกอย่างนั้นนะครับไม่ใช่เอะอะอะไรก็จะเอาให้ได้ตามให้ได้ตลอดคนพวกนี้ก็จะโมโหจะโกรธตลอดที่เขาบอกมันก็คนฟิวส์ขาดนะครับ
อืม อืม
นั้นฝึกเล่นกีฬาหัดแพ้กลับแพ้กลับนี้ดูบ้างให้ใจเราฝึกแบบนี้ดูมันก็จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วไปถึงจุดหนึ่งพออดได้ทนได้ท่านคุณบอกเราไม่มีธรรมะอันไหนยิ่งใหญ่เท่าความอดทนแล้วครับพระพุทธองค์ตรัสไว้เช่นนั้น
อืม อืม
ทนได้รอได้คอยได้เนี่ยแหละครับ มันจะไม่ระเบิดโทสะออกมาไม่ระเบิดความโกรธออกมา
อืม อืม
และท่านเองก็จะมีความสุขเหมือนน้ำเย็นมันวิ่งอยู่ในตัวเราแม้ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปได้อย่างใจเนี่ยต้องยอมรับให้ได้ยอมแพ้ให้ได้และกลับมาเริ่มใหม่ให้ได้ครับไม่ระเบิดไม่ไปฆ่าใครไม่ทำร้ายใครรวมถึงไม่ทำร้ายตัวเราเองนะครับวันนี้แหมตอนนี้ผมว่าเยี่ยมจริงๆครับท่านคุณได้ไขข้อข้องใจให้เราได้เห็นเลยครับโทษเป็นยังไงและทางออกเป็นยังไงครับเสียดายครับเวลาผ่านไปเร็วอีกเลยครับหมดอีกแล้วครับเวลาแต่รายการแผ่นดินธรรมเรายังมีให้ท่านได้ติดตามชมนะครับย้อนหลังได้ใน
อืม อืม
YouTube ครับ Wat praram9 ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ Facebook ครับมูลนิธิแผ่นดินธรรมครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะฮะ กลับไปดูรายการย้อนหลังได้อยากแชร์อยากกดไลค์ใน Facebook แผ่นดินธรรมได้เช่นเดียวกันส่งต่อสิ่งดีๆให้คนที่คุณ รักนะครับผ่านทางไลน์ก็ได้ผ่านทางช่องทางต่างๆ Instagram ผ่านทาง Facebook ที่ท่านใช้ การให้ธรรมะเป็นทานนั้นชนะการให้ทั้งปวงได้บุญมากมหาศาลครับ วันนี้ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณท่านคุณที่เมตตาอย่างสูงนะครับและเรากลับมาพบกันอีกนะครับในรายการแผ่นดินธรรมตอนหน้าครับวันนี้ผมขอกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีครับ
คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ